เราจะเห็นหน้าครั้งแรกแล้วจะไม่รู้สึกชอบ นะแต่บางคนถ้าบางคนเราก็ชอบทั้งที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ถามว่าจิตมันทราบได้อย่างไรครับ
อืม ตอบให้เธอฟังไม่ได้เพราะเป็นปัจจตัง
เออเออฟังนะ
มันรู้ได้เฉพาะตัวเรา แต่จะบอกว่าเรารู้อย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร เราก็บอกอธิบายเป็นภาษาคำพูดได้ยากมาก แต่ถ้าหากว่าจิตมันมีสภาพจำพอตอบให้เธอฟังได้ไหมล่ะ เพราะว่าสมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสกับหลวงพ่อมาแบบนี้ว่าจิตมีสภาพจำนั้นสิ่งใดที่มันเคยเคยรับรู้มาก่อนเคยรู้สึกคิดอย่างนี้มาก่อนเคยแสดงอารมณ์กับสิ่งมาดลเขาเขาพูดแบบนี้มาก่อนก็ดีและเมื่อการได้เห็นอะไรต่อมีอะไรเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเราเคยชอบเราเคยไม่ชอบนะ มันก็มาจากจิตที่มันมีสภาพจำของมันนั่นแหละ แต่ว่าไปอย่างนั้นนะแต่จะถามว่ามันรู้ได้ยังไงจิต มันเป็นเรื่องปัจจตัง ฉันเคยทดสอบเรื่องแบบนี้ บ่อยครั้ง สมัยเวลาออกบิณฑบาตหมอ บิณฑบาตไปเนี่ย ผมก็ลอง พิสูจน์คำพูดของหลวงพ่อดูว่าที่หลวงพ่อพูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตมีสภาพจำมันจริงหรือเปล่าวะ จริงก็ต้องพิสูจน์ได้เนี่ยหมอ ผมก็เดินบิณฑบาตไปนู้นเกือบจะถึงนั่นแหละไอ้สะพานข้ามตรงนั้นน่ะไปทางมโนรมมันจะมีสะพานอยู่นะ ข้ามคลองอะไรเล็กๆเนี่ยนั่นแหละ มันมีก้อนหินอยู่ก้อนเองแล้วฉันก็ยืนพอยืนปั๊บฉันคิดเรื่องนี้เลย คิดเลยเนาะตั้งใจคิดเรื่องนี้เมื่อเหยียบเท้าแล้วเหยียบหินก้อนนี้ปุ๊บเราตั้งใจคิดเรื่องนี้เลยแล้วก็เดินผ่านไป พรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้เดินไปบิณฑบาตพอเดินไปบิณฑบาตปุ๊บเราไม่ได้ตั้งใจจะเหยียบเพื่อให้เรานึกเรื่องเรื่องที่เราคิดนะเราก็ภาวนาเราไปเรื่อยแต่เท้ามันไปเหยียบหินก้อนนี้ปุ๊บเรื่องที่เราคิดเมื่อเมื่อวานนี้มันผุดขึ้นมาทันทีเลย
อืม
เออเออจริงเว้ย หลวงพ่อพูดจริงว่ะ
อืม
จิตมีสภาพจำจริงเว้ย เออมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เราเอามาคิดพิจารณาเรื่องของจิตแยกแยะ รู้ภายในจิตในเรื่องราวของจิตที่เป็นเจตสิกได้อย่างแบบไม่ต้องสงสัย เพราะมันมีหลักฐานว่าจิตมันมีสภาพเป็นแบบนี้ เมื่อจิตมันมีสภาพเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่มันแสดงออกมาในการที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงลิ้นรับรส กายสัมผัสแตะต้องจิตคุ้นคิดในทั้งหมดที่เรียกว่าอายตนะนะทั้งหกประการเนี่ย ในไม่ว่าชาตินี้ชาติ ชาติก่อนหน้านี้ที่เราได้เกิดเป็นเอาเฉพาะเป็นชายนะ เป็นชายที่เราเคยเลยใช้สายตามองอย่างนี้หูเราได้ยินแบบนี้กายเราแตะต้องอย่างนี้ลิ้นรับรสแบบนี้ มันมีความพึงพอใจของมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับให้มันพอใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอาการของจิตแบบนี้มันไม่ใช่เป็นเรามันไม่ได้เป็นของของเราเพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่มันไม่มี รูปก็ไม่เคยมีมาก่อน ตัวเราก็ไม่ได้เคยมีมาก่อนแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีกับไม่มีมันเหมือนกับว่ามันมาเจอกันอย่างเงี้ย ตามันเห็นหูมันได้ยินถูกไหมหมอ
ครับ
อาการรับรู้จิตมันก็อยู่ในสภาพที่อยู่ในที่ที่มันเห็น แล้วก็มันรับรู้ได้ มันก็เลยคิดชอบ หรือว่าคิดไม่ชอบ หลังจากนั้นไปมาตายจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วอาจจะเป็นเป็นเทวดาเป็นพรหมอยู่นานแสนนานแล้วกลับเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นรูปแบบนี้ก็เฉยๆมันไม่ได้เป็นอย่างมนุษย์เนี่ยหรือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ชายก็เฉยๆ แต่เมื่อเป็นผู้ชายเมื่อไหร่สิ่งที่ตามันเคยเห็นหูมันได้ยินมันกลับแสดงความพึงพอใจเหมือนกับสิ่งที่มันเคยใจเคยพอใจมาย้อนถอยหลังมานานแล้ว
อืม
เป็นอย่างนั้นหมอ
ครับอ๋อ
เมื่อถ้าผมเดินพลาดจากหินก้อนนั้นสักก้าวเดียวเนี่ย สิ่งที่เป็นความตั้งใจจะจำมันก็ไม่เกิดขึ้น มันต้องเป็นอาการเดียวกัน มันจะเป็นหลักสูตรปฏิบัติอย่างหนึ่งที่เธอคงได้ยิน หลวงพ่อท่านสอนเอาไว้ว่า ถ้าเรานั่งทำสมาธิในที่ที่ใด แล้วจิตมันมีสภาพที่สงบ ง่ายในที่นั้นๆนะวันต่อมาเธอก็จะไปนั่งที่ตรงนั้น แล้วก็นั่งท่านั้นเวลาก็เวลานั้นด้วย จิตมันถึงจะเข้าสู่ความสงบได้เร็วโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งท่ามันมาก อันนี้จริง จริงและเบื้องต้นเวลาฝึกกรรมฐานเขาจึงขยับถ้านั่งเงี้ยมันไม่สบายขยับนิด แต่ฉันไม่สบายอีกสักสองสามอึกก็ลงล่างพอดี สบายต่อดีกว่านะ แม้ว่าถ้าเรานั่งรู้สึกมันไม่สบายเธอก็ขยับไปสักหน่อยขยับไปสักหน่อย มุมนี้ไม่ไม่สบายเรียกว่า นั่งตรงนี้ไม่ดีขยับนิดนึงอย่างเธอนั่งเนี่ยขยับหน่อย นิดนึง พอเรานั่งนิ่งๆสบายเออจิตสบายดีว่ะแล้วก็ต้องจำท่าจำจุดที่เรานั่งไว้ต้องนั่งตรงไหนนะ พรุ่งนี้มาจะได้จองที่ถูก <laughs> อ้าววัฒนาสาธุอ่ะโดยสมภาพวัฒนาอันนี้นี่อ่ะที่ระลึก เออไม่อย่างนั้น <laughs> จิตมีสภาพจำนี่สำคัญนะ จะจำหลักเอาไว้นะเพราะหลักเนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องพิสูจน์กับ เหตุและผลที่เราต้องการคำตอบมันจะทำให้เราหมดข้อครหาสงสัยได้ง่าย เพราะโดยพื้นฐานของจิตมันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะได้คำตอบจากการคิดใคร่ครวญพิจารณาเรื่องของจิตได้อีกมากมาย แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครพูดว่าจิตมีสภาพจำหรอก เราจะไม่เคยได้ยินศัพท์แบบนี้หรือว่าความจริงที่เกิดขึ้นอย่างนี้ แต่นี่เป็นเพราะเราได้ฟังจากครูบาอาจารย์ใช่ไหมล่ะ ท่านได้รับการ แนะนำหรือว่าบอกกล่าวมาจากพระพุทธเจ้า มันก็เลยทำให้เราได้รู้ความจริงขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้เธอคงทราบว่าจิตมีสภาพจำเนี่ยได้คำตอบมาจากเรื่องอะไร สำหรับคนที่เคยฟังหลวงพ่อเล่า แต่คนไม่เคยฟังจะฟังไหมล่ะ อ่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือท่านป่วยมาก เวทนาจับใจเลย เวทนาถึงขั้นน้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาเลย เวทนามากขนาดนั้นขันห้ามบีบคั้นจิตใจของท่านมากนะ ในระยะสามวันเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะเคลื่อนจิตไปนิพพานได้เลย คือนิพพานมัวไปเลยอะ ร่างกายบีบคั้นมันบีบคั้นให้จิตมันไม่สามารถที่จะ สงบ ได้ด้วยความตั้งใจของเราที่อยากจะสงบ อย่าลืมนะว่าคนทรงฌานเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่มีกิจพึงทำอะไรมากจะทรงเมื่อไหร่เข้าออกเมื่อไหร่ก็เป็นของสะดวกสบาย แต่ถ้าภาระอย่างหลวงพ่อไม่ได้อยู่ในภาวะที่ท่านไม่มีกิจที่ต้องทำการงานมันมีงานมีเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบและเรื่องราวที่ต้องจัดการลงบัญชีเซ็นบัญชีมีการอ่านนู่นอ่านนี่เยอะแยะใช่ไหมหมอนะ ไหนจะเรื่องคนนั้นไหนจะเรื่องวัดไหนจะเรื่องนอกวัดเรื่องอะไรเยอะแยะ ไหนจะตัวเองตัวของท่านเองก็ป่วยหนักเสร็จร่างกายมากขนาดนั้นคราวนั้นว่ามันหนักมากถึงขั้นนิพพานไปไม่ได้สามวัน พอวันที่สี่ซึ่งพอร่างกายมันคลายตัวซึ่งก็เลยขึ้นไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าองค์ปฐมว่า ผมจะพลาดนิพพานไหม เพราะว่ามันไปไม่ได้ทั้งสามวันท่านจะพลาดนิพพานไหมระวังเนี่ย พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าจิตมีสภาพจำยังไงมันก็ไม่ได้พลาดหรอกเพราะมันจำได้ว่านี่ไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่ของของเราเราไม่มีในมันมันก็ไม่มีอะไรในเรา เหมือนหลวงพ่ออัสสชินั่นแหละจิตมีสภาพจำยามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่าร่างกายเป็นของเธอหรือเธอมีในร่างกายนี้หรือใช่ไหมหมอ
ครับ
ท่านก็กล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าร่างกายนี้ไม่มีไม่มีในผมผมก็ไม่มีในร่างกายนี้นั้นเธอไม่เสื่อม ความเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เสื่อมเพราะตอนนั้นหลวงพ่ออัสสชิก็ป่วยเหมือนกัน เห็นไหมล่ะ ในคำว่าจิตมีสภาพจำเนี่ยจะเอาไปใช้เพื่อการไข้ครวญในเรื่องของจิตได้ดีมาก แล้วก็ใช้เหตุผลอันนี้แหละหนึ่งในการหาความความจริงว่าอะไรเป็นเราอะไรเป็นของของเราเหมือนกัน เลยไม่สงสัยในในเรื่องราวของจิตที่เป็นเรื่อง เรื่องราวที่มันมีความ อะไรไปจดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็เก็บเกี่ยวขึ้นมาสะสมกลายเป็นเจตสิก เจเจตสิกมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตมันจำเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมาในขณะที่มันเคยกระทบ มันกระทบแล้วมันก็เคยคิดเคยชอบเคยไม่ชอบเคยอยากได้เคยไม่อยากได้เคยหาเหตุผลแบบนี้เคยต้องการให้เหตุผลมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ ในช่วงเวลาที่มันเคยกระทบอย่างนั้นเคยเจออย่างนั้นไอ้อย่างเนี้ยมันไม่หายไปไหนเลย มันจะมีผลอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อมากลับมาเจอเรื่องราวอย่างเก่า นั้นคนที่เขาเคย เป็นศัตรูกับเรามาในแต่ในอดีตเนี่ย ชาติเนี้ยถึงมาเจอกันมีมีความรักเหมือนเพื่อนที่รักกันมากก็ตาม แต่ถ้าถึงเวลาหนึ่ง ที่อกุศลกรรมมันให้ผล เขาเคยคิดประทุษร้ายเรามาก่อนในช่วงเวลานั้น ในช่วงเวลาหนึ่งที่เรากับเขาเคยเป็นเพื่อนรักกันมากก็จะกลายเป็นคนที่ทำให้ทำร้ายให้เราเสียหาย ถึงเขาจะทำโดยไม่ตั้งใจก็ตามแต่เราจะต้องถูกเขาทำร้ายทำให้เราต้องเสียหาย อย่างนี้ การรู้อดีตอย่างหนึ่งรู้อนาคตอย่างหนึ่งรู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตอย่างหนึ่งมีความจำเป็นต่อการละ ความโง่ในใจของเรานะ อวิชชาจึงตัดไปว่าอย่างนี้คือสี่อย่างแหละไม่รู้จักอดีตรู้จักอนาคตไม่รู้จักทั้งอดีตทั้งอนาคตไม่รู้จัก ปฏิจจสมุปบาท อีกอย่างคือไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุของความทุกข์ไม่รู้จักดับทุกข์แล้วก็ไม่รู้จักทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ แปดประการใช่ไหมล่ะเนี่ยวิชา นั้นการละอวิชชาเขาก็ต้องมีอย่างเธอรู้จักอดีตเพื่อนเธอไหมล่ะ คนที่อยู่กับเธอเธอไปดูอดีตเขาไหม ว่าในอดีตเขาเนี่ยเคยเนื่องอะไรกับเราในในทางไหนเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู เคยมองไปไหม แล้วมองว่าในในอนาคตล่ะเขาจะยังเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรูกับเราต่อไปเธอเคยมองไหม แล้วมองทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งสองอย่างไม่ได้มองอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่มองแต่อดีตอย่างเดียวอนาคตไม่มองหรือมองแต่อนาคตอดีตไม่มอง ทิพจักขุญาณมีประโยชน์ในการที่ทำให้เราเนี่ยอย่างใจของเราไม่ให้มีความหลง ใครคนใดคนหนึ่งหรือว่ามีความไว้วางใจจนเรา มีความเชื่อแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นตามมามันจะเกิดทำให้เรารู้สึกผิดหวัง กับคนคนใดคนหนึ่ง เมื่อเราให้ใจแล้วนะเราเชื่อเขาแล้วว่าเขาดีกับเราเขาเขาเมตตาเราเขาสงเคราะห์เราเขาทุ่มเทตั้งใจทำอะไรก็ทำเพื่อเราแต่ต้องมองไปก่อนว่านี่เป็นเรื่องปัจจุบัน ในอดีตล่ะ อดีตที่เขาดีกว่าเราแบบดีกับเราเพราะอะไร เพราะว่าเขาเคยประทุษร้ายเรามาก่อนถูกไหม เขาเคยฆ่าเราเคยตั้งใจฆ่าเรามาก่อนแต่เกิดว่าเขาเกิดกลับใจ คิดว่าเขาไม่น่าทำอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะมาฆ่าเราเล่นๆ เขาก็เลยสงสารเราแล้วก็กลับเอาเราไป ปฏิบัติวัฏฐากอย่างดีให้บ้านให้อยู่มีที่กินที่นอนที่พักผ่อนอย่างดีเลย แต่เวลามาเจอในชาตินี้ปั๊บไอ้เรื่องราวดีๆมันเกิดก่อนถูกไหมล่ะ มันไม่ได้เกิดเรื่องราวเลวร้ายก่อนนี่ พอเรื่องราวดีๆมันเกิดก่อนปุ๊บมันก็เอาเรื่องที่เคยเกื้อกูลกันมาเคยให้ที่อยู่อาศัยเคยให้อาหารการกินบริโภคกันมาก่อน แต่มันมีช่วงหนึ่งที่อกุศลกรรมของเขามันเกิดปั๊บกรรมที่เขาเคย เพ่งโทษหรือว่าต้องการจะเข็นฆ่าเรามันมี ตอนหลังกลับกลายเป็นศัตรู อย่างนี้ นั้นถ้าเธอไม่รู้จักทั้งอดีตแล้วก็ไม่รู้จักว่าแล้วอนาคตเขาล่ะเขายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปไหม หรือเขาจะเปลี่ยนกลับมาเป็นคนดี คนที่มีทิฏฐุญาณฝึกทิฏฐุญาณและมโนยิทธิถ้ารู้จักฝึกใช้เรื่องแบบนี้นะเธอจะเป็นคนที่อยู่กับคนแล้วสบายใจ คือเราไม่ต้องเอาใจลำเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง คนเนี่ยมันเอาความแน่ไม่ได้แน่นอนไม่ได้หรอกไม่ว่าใคร เป็นมิตรก็ได้มาเป็นศัตรูภายหลังก็ได้เป็นศัตรูเบื้องต้นมาเป็นมิตรก็ได้ มันเป็นได้ทั้งสองอย่าง มันยากที่เราจะไปพยากรณ์ว่าเขาดีตอนนี้เราจะดีกับเราตลอดไปเขารักเราแต่อย่างนี้เขาจะรักเราตลอดทั้งชาติมันไม่มีความแน่นอนหรอก มันขึ้นอยู่กับ ผลของความเนื่องกันมาในอดีตว่ามันเนื่องกันมาแบบไหน ถ้าเขาเป็นศัตรูเราตอนนี้ถ้าอนาคตเขาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาล่ะ เราจะกดเขาไหม เออเราจะเกลียดเขาต่อไปไหมล่ะ เราก็ต้องทราบไปนะหมอนะนั้นเรื่องเรื่องอดีตต้องรู้จัก อนาคตเรื่องของเขาเราก็ต้องรู้ว่าอนาคตต่อไปของเขาจะเป็นยังไงเราก็ต้องรู้ รู้มันทั้งสองอย่างนี้แหละมันจะทำให้เราสบายใจกับคนคนหนึ่งที่เรา ไม่เคยคิดถึงเรื่องราวในในความเป็นไปของเขามาก่อน เธอหัดสังเกตไว้บ้างสิบางทีใกล้ตัวเธอเขาก็ตั้งใจทำเพื่อเธอเนี่ยดีมากเลยแต่ว่าเธอของของเธอเสียหายมากเลย แทนที่จะทำให้เธอดีขึ้นไม่ดีขึ้นมีแต่ของเสีย อันนี้เราก็ต้องดูอดีตว่าอดีตมันเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นอย่างเงี้ย และที่เป็นอย่างเงี้ยอดีตเคยเป็นยังไง และอนาคตเขาล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ ทำได้ไหมหมอ แต่หมอไม่ต้องทำก็ได้ เอกายโนแล้วหมอ
โอ้ ผมก็เลยถามนิดนึง
ฮะ
ถ้าจะให้เรื่องนี้มันหมดไปก็อโหสิกรรม ไอ้กรรมจะหมดก็ไปเลยใช่ไหม
ถ้าอย่างเราอโหสิกรรมมันก็จบในใจเราแต่ถ้าคนที่เขากำลังอยู่กับเราเขาไม่ได้อโหสิกรรมกับเราเขาจะจบไหมล่ะ อืม
อืม
อโหสิกรรมมันจะต้องด้วยทั้งคู่
อืม
มันถึงจะปลอดถูกไหมล่ะ เราพ้นแต่เขายังจองล้างจองผลาญไม่อย่างพระเทวทัตเนี่ย จองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าอย่างที่เธอก็ทราบเรื่องราวของพระองค์ดี มันไม่ได้เป็นว่ากรรมของพระพุทธเจ้าทำอะไรมาที่ทำให้พระเทวทัตต้องประทุษร้ายพระองค์แบบนี้เลยนะ แต่มันเป็นว่าการจองล้างจองผลาญของพระเทวทัตฝ่ายเดียว
อืม
แล้วเกิดมาเจอคนประเภทนี้เจอคนพาลอย่างนี้เจอคนที่เขาคิดอย่างคิด คิดเกลียดโกรธเราแล้วก็คิดจะทำร้ายเราโดยที่เราไม่ได้รู้ว่าเขาคิดอะไรในใจ แต่ก็สาปแช่งแล้วว่าทุกชาติไปมึงอ่ะ มึงจะต้องถูกกูย่ำยีทุกชาติไปอย่างเงี้ย แล้วเธอรู้เรื่องเขาหรือ ว่าเขาคิดอย่างนี้เมื่อหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างนั้นหมอ และเราเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยนะเราก็ดำเนินชีวิตเราปกติธรรมดาเนี่ยเกิดชาติไหนแล้วก็ปกติของเราไม่ได้ไปคิดประทุษร้ายใคร แต่เราก็ถูกคนประเภทนี้ก้าวล่วงเข้ามาในชีวิตจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะมาเป็นลูกเราเป็นพี่เราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราหรือเป็นเพื่อนเราเป็นอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะก็ได้ เป็นนักบวชก็ได้ แล้วก็มาทำร้ายเราให้เสียหายก็ได้ เกิดใหม่สิ ลงท้ายเธอจะได้ฉลาดกว่านี้อีกหน่อย ทำไมอยากเกิดก็ชาตินี้เธอก็ต้องฉลาดกว่านี้ รู้จักใช้วิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์สอนมาให้คล่อง เราถึงจะเป็นคนฉลาด เราไม่ได้ใช้วิชาความรู้เพื่อไปโอ้อวดใครเขาหรือจะไปใช้ความรู้อย่างนี้เพื่อเป็นขี้ข้าเพื่อคนอื่นก็ถามพ่อฉันจะไปไหนแม่ฉันจะไปไหนก็จะไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นนั้นหรือเปล่าแล้วฉันล่ะ ฉันจะขายได้ไหม บ้านจะขายได้ไหมที่จะขายได้หรือเปล่าไอ้นู่นนี่มันใช้จังอย่างเนี้ยเราจะเอาวิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ให้มาแล้วไปตอบสนองกิเลสตัณหาของคนอย่างเงี้ยคุ้มไหม ไม่คุ้มหรอก เรามีวิชาเอาไว้ใช้เพื่อเราฉลาด เพราะมันเป็นหนึ่งในการละอวิชชา วิชาที่เธอได้ศึกษามโนยิธินะ มันคือวิชาความรู้ สี่ประการที่สามารถละอวิชชาไปสี่ข้อเลย ปฏิจจสมุปบาทคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสืบเนื่องกันไปเนี่ยเธอรู้ตลอดสาย ปุเพนิวาสานุสติญาณใช้ไปสิ อนาคตอตีตังสยานอนาสตังสยานเธอก็ใช้ไปสิ เธอก็ใช้ได้ แต่ในนี้มีใครคล่องบ้าง
นั่นสิ
ปาดสายตาดูหน่อย ใครจะกล้าบอกว่าคล่องบ้างไหมเนี่ย เราเข้าใจไหมล่ะ ลองนะ เรามีวิชาลองศึกษาลองทำดูเอาคนใกล้ตัวเรานี่แหละ ลองดู เออเลยเลยนะโยมนะ อย่างนะจ๊ะ ดูเขาสิ ดูอดีตของเขาบ้างดูอนาคตของเขาบ้างเออ เธออาจจะไม่แน่ใจในสิ่งที่เธอรู้มาแต่มันมีเวลาให้เธอพิสูจน์นะ ของอย่างนี้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เธอสามารถพิสูจน์เรื่องที่เธอรู้มาได้นะ ในการที่เธออยู่คนกับคนใกล้ตัวแล้วเธอไม่เคยสนใจในสิ่งที่เป็นไปกับเขามาเลยเท่ากับเธอมองข้ามไปถูกไหม <coughs> เมื่อเรามองเห็นแต่สิ่งนี้เป็นสุขเราก็ไม่ได้สนใจว่าความมันจะได้มาเป็นทุกข์ขนาดไหน อย่างใดอย่างนั้นเลย เธอกินข้าวคำเนี่ยโอ้โหมันอร่อยมากข้าวนี่มันอร่อย มีความสุขมากที่กินข้าวประเภทนี้นะเธอรู้ไหมว่ากว่ามันจะเป็นข้าวนะมันทุกข์แค่ไหน อุปมาว่าอย่างนั้น ในการที่เราอยู่ใกล้คนที่เราคิดว่าเขาเป็นผู้ที่ให้ความสุขกับเราหรือเขาดีกับเราเธอจะไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อเธอหยั่งใจลงไปทำจิตให้สงบว่างแล้วทำตามระดับลำดาของวิชาเขานะ จนเธอมีจิตรับรู้ขึ้นมาแค่ความรู้สึกทางใจนี่แหละไม่ได้เป็นพงเป็นภาพอะไรนักหนาหรอก เราก็ลองบันทึกจดเอาไว้ดู ใช้เวลาพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่รู้มานั้นมันจริงหรือเปล่า มันจะสังเกตได้เพราะเธอเริ่มที่จะไม่ได้มองเขาแบบ ข้ามกระโดดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่มองเขาเลย เป็นการมองแบบระยะที่พอมองเห็น ไม่ได้จ้องจับผิด ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ได้ปล่อยละเลยจนแบบไม่ได้สนใจอะไรไกลเกินไป ในช่วงจังหวะที่มันพอมองเห็นพฤติกรรมจิตของเธอก็จะเป็นกลางๆใช่ไหมหมอนะพอใจเป็นกลางๆพอใจจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันจริงนี่หว่าเฮ้ยนี่เราไม่เคยเห็น เรื่องแบบนี้เราไม่เคยสังเกตเลยมันจริงนี่หว่า นั้นความรู้ในความรู้สึกทางใจที่กายทาทิพย์มันก็พิสูจน์ได้ อย่าไปกลัวความรู้ที่เธอปฏิบัติแล้วจะต้องมานั่งคิดลังเลมันนะ ลองทำใจให้มันได้อย่างที่ครูบาอาจารย์สอนสิแล้วก็บันทึกเก็บไว้เป็นข้อมูลไว้ การเวลามันจะตอบเราได้เองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ดีกว่าเธอจะมานั่งสงสัยว่า เราจะไปรู้อะไรมันไม่จริงมั้ง แล้วมันมีประโยชน์อะไรการที่เธอรีบปฏิเสธในสิ่งที่เธอยังไม่พิสูจน์เลยอ่ะ เธอไหมหมอนะ อ่า